Indy FM, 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 Professionals. Indy FM 10775 MHz Radio Professionals.
สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายนะคะ วันนี้บ่ายวันเสาร์ 26 กรกฎาคม เรามาทักทายคนที่ชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้ในช่องทางต่างๆ ที่คุณติดตามฟังแล้วก็ติดตามชมอยู่นะคะ ในเวลานี้เราพร้อมที่จะนำคนที่ฟังอยู่ในเช้าไม่ใช่เช้าสิ ในบ่ายวันนี้เข้ามาติดตามรายงานพยากรณ์อากาศในพื้นที่ของโซนภาคใต้ฝั่งตะวันออกเรา ซึ่งตอนนี้นะคะ นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการคุณธิติพลศรีไตรรัตน์ก็พร้อมที่จะมาเจอกับพวกเราทุกๆคนแล้วค่ะ
Indyfm นำเสนอข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
สวัสดีค่ะ คุณธิติพลค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณสุภาวดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะ บ่ายวันเสาร์วันนี้ขออภัยคุณธิติพลด้วยนะคะ ที่ภารกิจติดยุ่งเหยิงวุ่นวายกว่าจะเคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อย ปล่อยให้คุณธิติพลรอเก้อนานอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ ถึงกับรอเก้อไหมคะ
ครับ
<laughs> ขออภัย
ครับ
ขออภัย เพิ่งจะเคลียร์ภารกิจ โอ้ยกว่าจะมาถึง นี่เขาต้องบอกว่าข้าวยังไม่ทันจะเรียงเม็ดเรียงไม่ทันจะเรียงเม็ดเลยค่ะ คุณธิติพลค่ะ <laughs> รีบกุลีกุจอโอเค
ครับ
วันนี้เรามาติดตามรายงานพยากรณ์อากาศนะคะสำหรับโซนภาคใต้ฝั่งตะวันออกทักทายคนที่เข้ามาชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้ด้วย ฝากกดติดตามแต่ละช่องทาง ฝากกดแชร์ ข่าวพยากรณ์อากาศในบ่ายวันนี้ด้วย เพราะว่าตอนนี้ดูเหมือนว่า บ่ายวันนี้อากาศในพื้นที่อำเภอเมืองเป็นยังไงคะครึ้มไหมคะ
ครับค่อนข้างจะแดดจ้าอยู่ครับค่อนข้างจะร้อนมากกว่า
อ๋อแดดจ้า ร้อนใช่ไหมคะโอเคหาดใหญ่เมื่อกี้ฝนตกลงไปแล้วเรียบร้อยนะคะเรามาเริ่มต้นรายงานพยากรณ์อากาศในวันนี้เริ่มกันที่แผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ
ครับแผนที่อากาศผิวพื้นนะครับวันนี้มีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับที่พัดปกคลุมนะครับบริเวณของทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยนะครับมีกำลังอ่อนลงนะครับเห็นว่าฝนช่วงนี้ก็เริ่มลดน้อยลงไปนะครับ
ค่ะเราไปต่อกันที่ลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
ครับภาพถ่ายดาวเทียมนะครับช่วงบ่ายนี้ก็จะเห็นเมฆนะครับส่วนใหญ่อยู่ทางประเทศไทยตอนบนนะครับถ้ามีภาคใต้ก็แถวบริเวณของมาเลเซียนะครับแล้วก็แถวสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสครับ
ค่ะต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของ ชุมพรไหมคะคุณธิติพลวันนี้
ครับใช่ของชุมพรค่อนข้างจะโล่งนะครับตอนบนนะครับแม้แทบจะไม่มีฝนเลย
ค่ะ วันนี้ใช่ไหมคะดีจังค่ะคุณอวยชัยว้าวเห็นไหมในที่สุดเราก็เจอ
ใช่ครับ
FC ตัวจริงมาแล้วหนึ่งคุณอวยชัยสวัสดีตอนบ่ายค่ะคุณอวยชัยคะอากาศที่นครศรีธรรมราชหัวไทรร้อนมากใช่ค่ะใช่ไหมคะคุณธิติพลร้อนมาก
ใช่ครับ ร้อนมากแทบจะไม่มีเลยนะครับไม่มีฝนครับ
ไม่มีฝนเลยใช่ไหมคะโอเคงั้นเรามาต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์สทิงพระสงขลาค่ะ
ครับเรดาร์ทิ้งทับสงขลานะครับช่วงบ่ายนี้จะมีฝนก่อตัวขึ้นบ้างนะครับแถวสะเดานะครับนันทวีสะบ้าย้อยเคลื่อนตัวไปด้านของจังหวัดยะลานะครับแล้วก็ปัตตานีครับ
คุณพลทหารเล็กสีทนหรือเปล่าคะคุณพลทหารเล็กอยู่ที่ไหนคะอยู่จังหวัดอะไรคุณนาฬิกาทรายสวัสดีค่ะคุณลาล่าสวัสดีค่ะโอเคทักทายเข้ามาได้นะคะขณะนี้คุณกำลังติดตาม ฟังแล้วก็ติดตามชมรายงานพยากรณ์อากาศนะคะวันนี้คุณธิติพลศรีตรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกเพราะฉะนั้นคุณอยู่ที่จังหวัดไหนสอบถามข้อมูลเข้ามาได้เลยไม่เว้นนะคะภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือได้หมดเลยนะคะส่งข้อมูลสอบถามข้อมูลเข้ามาได้เลยค่ะเราไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ
ครับภาคใต้ฝั่งอ่อนนะครับวันนี้ยังคงมีฝนอยู่บ้างนะครับเล็กน้อยนะครับเพชรบุรีนะครับจะเยอะสุดที่ 20% อยู่ที่ 30% ของพื้นที่นะครับส่วนประจวบลงมานะครับก็อยู่ที่ 20% ของพื้นที่นะครับแล้วก็มีอากาศร้อนในช่วงกลางวันด้วยนะครับตั้งแต่เพชรบุรีลงมาเลยครับ
ค่ะ
ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดครับวันนี้อยู่ที่ 23-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 35-37 องศาเซลเซียสนะครับอากาศค่อนข้างจะร้อนหน่อยครับ
เพราะว่ามีพระอาทิตย์ส่องทุกจังหวัดเลยใช่ไหมคะไม่เว้นเลยใช่ไหมคะทุกจังหวัดดิฉันดูคร่าวๆ
ใช่ครับ ทุกจังหวัด
ทุกจังหวัดนะคะ
ใช่ครับ
ร้อนเสมอกันค่ะคุณอวยชัยนะคะคุณพินทิพย์หรือเปล่าคะคุณพินทิพย์น่ะเห็นไหมพอเจอดอกไม้3ดอกนี้จำได้เลยว่าสัญลักษณ์ของคุณพินทิพย์มาแล้วไม่ใช่ morning good afternoon ค่ะคุณพินทิพย์สวัสดีตอนบ่ายนะคะขอบคุณที่เข้ามาชมรายงานพยากรณ์อากาศในเช้าวันนี้คุณเซอร์มิสเตอร์นิวนัมหรือเปล่าคะสวัสดีค่ะเราไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาเราในบ่ายวันนี้บ้างค่ะ
ครับพยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาเรานะครับส่วนใหญ่ก็อากาศร้อนนะครับในตอนกลางวันแล้วก็จะมีฝนอยู่บ้างนะครับที่ 20% ของพื้นที่อย่างหาดใหญ่คลองมะโยกหอยโข่งสะเดานะครับเมื่อกี้ที่ดูจากเรดาร์นะครับก็เคลื่อนตัวไปด้านทางนาทวีสะบ้าย้อยครับ
ค่ะแล้วในพื้นที่ ระโนดกระแสสินสทิงพระแถวนู้น
ค่อนข้าง น้อยครับแต่แทบจะไม่มีเลยครับ
น้อย แทบจะไม่มีเลยนะคะโอเคแสดงว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่พี่น้องชาวเรือชาวประมงแถวคาบสมุทรสทิงพระนี่โอเคเดินเรือได้ปกติเลยไหมคะทางนู้น
ครับก็คลื่นลมเองตอนนี้เองก็อ่อนกำลังลงนะครับก็ สามารถคลื่นลม เดินเรือได้ตามปกตินะครับแต่ ถ้ามีบริเวณที่ฝนเข้าไปครับอาจจะมีคลื่นสูงมานิดหนึ่งครับแต่ว่าถ้าแถวคาบสมุทรวันนี้เองฝนค่อนข้างจะน้อยครับ
ค่ะ คุณทิพาพรสวัสดีค่ะคุณ อะไรนะคะเจดาโอสวัสดีค่ะแล้วคุณภูเบศหรือเปล่าคะสวัสดีค่ะสวัสดีวันเสาร์นะคะวันนี้ขอบคุณที่เข้ามาชมรายงานพยากรณ์อากาศนะคะ เรามาต่อกันที่รายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะ
ครับอุณหภูมิสูงสุดของภาคใต้เมื่อวานนี้วัดได้ที่ 37 องศาเซลเซียสที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
ค่ะเรามาต่อกันที่รายงานอุณหภูมิต่ำสุดภาคใต้วันนี้ค่ะ
ครับอุณหภูมิต่ำสุดของภาคใต้วันนี้วัดได้ที่ 23.3 องศาเซลเซียสที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ
ค่ะคุณจำแรงสวัสดีค่ะเราไปต่อกันที่ปริมาณฝนสถานี 24 ชั่วโมง 7 โมงเช้าเมื่อวานจนถึง 7 โมงเช้าวันนี้ค่ะ
ครับรายงานฝนสถานีนะครับ 24 ชั่วโมงนะครับของ 7 โมงเช้าเมื่อวานจนถึง 7 โมงเช้าวันนี้จะเห็นว่าไม่มีรายงานฝนเข้ามาเลยนะครับก็แทบจะโล่งนะครับเมื่อวานนี้ครับ
รวมถึงน่าจะรวมวันนี้ด้วยไหมคะน่าจะโล่งเหมือนกันไหมคะ
ครับวันนี้น่าจะมีฝนแถวสะเดาอยู่บ้างครับวันนี้
อืมอืม
น่าจะมีรายงานเข้ามาครับแต่ว่าอันนี้นับตั้งแต่ 7 โมงเช้าเมื่อวานถึง
เมื่อวาน
7 โมงเช้าวันนี้
ค่ะแสดงว่าช่วงนี้ในโซนพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเราเนี่ยโอกาสจะเจอฝนน้อยนะคะวันนี้เราก็มีความรู้สึกว่าเช้าออกตื่นมาออกกำลังกายตอนเช้าสายๆก็ครึ้มนิดนึงพอตอนบ่ายก็มีครึ้มหน่อยหนึ่งแล้วเมื่อสักครู่ในพื้นที่หาดใหญ่มีฝนลงมาโปรยปลายนิดหน่อยตอนนี้ก็ซาไปแล้วส่วนในวันพรุ่งนี้ล่ะคะคุณทิติพลเผื่อสักหน่อยสำหรับวันพรุ่งนี้เพราะว่าเราไม่ได้มานั่งรายงานพยากรณ์อากาศภาพรวมของโซนภาคใต้ฝั่งตะวันออกเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ครับ ลักษณะของภาพรวมนะครับของฝนพรุ่งนี้เองก็คล้ายกับวันนี้นะครับค่อนข้างจะน้อยอยู่นะครับก็มีอากาศร้อนตอนกลางวันอาจจะมีฝนโปรยปรายมาบ้างส่วนใหญ่เน้นบ่ายถึงค่ำครับ
ค่ะแล้วพี่น้องชาวเรือชาวประมงสามารถที่จะออกเดินเรือได้ตามปกติไหมคะ
ครับถ้าพี่น้องชาวเรือนะครับสำหรับอ่าวไทยเองนะครับห่างฝั่งอยู่ประมาณ 1-2 เมตรนะครับบริเวณฝนฟ้าคะนองก็มากกว่า 2 เมตรให้หลีกเลี่ยงเดินเรือที่มี ฝนฟ้าคะนองหน่อยสักนิดนึงก็ดีครับส่วนทางอันดามันถ้าตอนบนหน่อยพังงาขึ้นไปเนี่ยก็ประมาณ
อือฮึ
2 เมตรได้นะครับภูเก็ตลงมาก็ 1-2 เมตรนะครับเช่นกันเลย
อืม
ก็บริเวณฝนฟ้าคะนองก็มากกว่า 2 เมตรให้หลีกเลี่ยงที่มีฝนฟ้าคะนองหรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับ
ค่ะ วันจันทร์เป็นวันหยุดราชการเพราะฉะนั้นช่วงวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้น่าจะเป็นช่วง
ใกล้เคียง
ของการเดินทางใช่ไหมเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนใช้รถใช้ถนนใช่ไหมคะ
ก็ ครับลักษณะอากาศก็ใกล้เคียงกันครับก็ส่วนใหญ่จะร้อนครับฝนก็จะโปรยปรายแค่บางจุดเท่านั้นถือไม่ได้ครอบคลุมในหลายพื้นที่หรือว่าในหลายหลายหลายแห่งนะครับ
อือฮึ
ก็มีโปรยปรายบ้างครับเพื่อให้คลายร้อนกันบ้างครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็อากาศร้อนซะส่วนใหญ่ครับ
อืม ประมาณนั้นใช่ไหมคะ แล้วคุณทิติพลมี plan เดินทางกลับบ้านในช่วงวันนี้พรุ่งนี้ไหมคะ หรือว่าไงคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยใช่ไหมคะไม่มี
ไม่มี
plan เดินทางอ่ะโอเค จบการนำเสนอการรายงานพยากรณ์อากาศแล้ว แล้วก็คุณทิติพลมีเวลาที่จะคุยนอกเรื่องกับเราต่อไหมคะวันนี้
ได้นิดหน่อย
ได้นิดหน่อยอ่ะโอเคงั้นเราจะคุยนอกเรื่องกับคุณทิติพลเรื่องของกาแฟ ของจังหวัดตรังวันนั้นคุณทิติพลค้างเราไว้อยู่ใช่ไหมคะดิฉันยังไม่ลืมค่ะ <laughs> ดิฉันพร้อมคุย
ครับ
นอกเรื่องนะคะ เวลาที่เราเดินทางไปเที่ยวที่จังหวัดตรังนะคะจะสังเกตได้เลยว่าจะซ้ายมือขวามือในพื้นที่จะในเมืองนอกเมืองเนี่ย ที่ตรังเนี่ยเต็มไปด้วยร้านคาเฟ่ร้านกาแฟเต็มไปหมดเลยนะคะคุณทิติพลมันเป็นเทรนด์หรือว่ามันเป็นเพราะอะไรคะไหนลองบอกคนต่างถิ่นอย่างสุภาวดีหน่อยค่ะ
ครับผมว่าไม่ใช่เฉพาะตรังนะครับที่พัทลุงก็เยอะอยู่เหมือนกันถือว่าสงขลาเองหาดใหญ่ก็ เกิดเยอะเหมือนกันเพราะว่าน่าจะเป็นยุคสมัยที่
อืม
คนอยากมีธุรกิจของตัวเองมากกว่าครับแล้วก็
อืมฮึ
เหมือนอยากหารายได้เสริม
อืม
น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือยุคสมัยใหม่เนี่ยคือ อ่าอินเทอร์เน็ตหรือว่าทางโซเชียลเนี่ยก็ถึงกันหมดแล้วแล้วทีเนี้ยเวลาประชาสัมพันธ์หรือสื่อต่างๆออกไปเนี่ย
ค่ะ
ก็คือไม่ว่าร้านจะอยู่จุดไหนเนี่ยคือยิ่งคนเข้าไปเยอะเนี่ยหรือว่าสื่อประชาสัมพันธ์ไปทางโซเชียลเยอะอย่างเช่น TikTok หรือ Facebook เนี่ยคนก็อยากไปชิมไปลองเนี่ยครับ
อืม
ครับ
ก็เลยทำให้ที่ตรังมีร้านคาเฟ่เยอะแยะไปหมดเลย ใช่ไหมคะ
ผมว่าน้อยกว่าหาดใหญ่นะครับ
อ๋อเหรอคะ <laughs> หรือ
ครับ
เออมันอาจจะเป็นไปได้เพราะว่าหรือว่าดิฉันไม่ค่อยไปนั่งคาเฟ่ก็ไม่รู้เนอะหรือเราไม่อาจจะไม่รู้จักคาเฟ่ในหาดใหญ่เราก็เลยแบบไม่ค่อยอาจจะไม่อยู่ในโฟกัสที่สนใจมั้งคะคุณทิติพลแต่ว่าเวลาไปเนี่ย
ครับสงสัย
ค่ะสงสัยอะไร
สงสัย AI ที่ TikTok AI ที่ TikTok ที่มันขึ้นมา มันพอ search คำว่าตัง AI มันก็จับไปที่ตังอย่างเดียวแต่ว่าถ้าเรา search มาที่หาดใหญ่มันอาจจะขึ้น ตรงหาดใหญ่ก็ได้ครับ
อ๋อค่ะพอพูดถึง AI แล้วคุณทิติพล ได้ประยุกต์การทำงานกับ AI อะไรบ้างไหมคะ <laughs> อันนี้นอกเรื่องละ
หลายอย่าง
เช่น
หลายอย่าง
เช่นคุยกับ Chat GPT บ้างไหมไหนคุยกับดิฉันหน่อยเรื่องนี้
ประจำครับ
จริงเหรอคะนักกุตุคุยกับ Chat GPT คุยเรื่องอะไรไหนเสียงสูงอยากรู้มากเลย
ไม่ อ่า ChatGPT ตอบได้ทุกเรื่องครับ
ใช่
ไม่ว่าจะ
ถูก
เรื่องชีวิตประจำวันจะถามอะไรก็ตอบได้หมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ
คุณเดี๋ยวนะ คุณถามอะไรเขาคุณถามอะไรคุณถามอะไร Chat GPT คุณบอกดิฉันหน่อยคุณถามอะไรบ้าง
คือเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับงานก็คือ
ถามว่า
งานก็เกี่ยวกับ การเขียน
ข้อมูล
ที่เกี่ยวกับการทำงานข้อมูลครับการเขียนงาน
อ่าฮะ
เขียนงานแล้วก็
อ่า
การหาข้อมูลนะครับแล้วก็
อ่าฮะ
การทำ present โดยการที่ทำวิดีโออะไรเงี้ยทำภาพอะไรแบบเนี้ยครับแล้วก็อาจจะเป็นการเขียนโค้ดด้านโปรแกรมอะครับ
อ๋อ
รวมไปถึงการตกแต่งบ้านหรือว่าการตกแต่งที่ให้ ChatGPT ออกแบบ ได้หมดเลยหรือว่าแม้แต่ดูดวงก็ ChatGPT สามารถ
อันนั้น
search เข้าไปแล้วก็ สามารถทำได้
หมายถึงว่าคุณธิติพลให้ดูเนื้อคู่หรือเปล่าคะถามเรื่องเนื้อคู่ไหม มีทาง
คือChatGPT เนี่ยเขาจะเอาเรา
อ่า
search ไป chart birth ที่เกี่ยวกับวันที่วันเดือนปีเกิดของเราแล้วก็เอา
ค่ะ
chart birth ของเราไปใส่ใน ChatGPT แล้วเขาก็ทำนายให้เรา
แล้วตอนที่ ข้อมูล เด้งกลับมาหาเราเนี่ยในคำตอบของ ChatGPT เนี่ยมันให้คำตอบคุณเนี่ยตรงสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้คะ
ก็เกินกว่า70-80นะครับ
จริงเหรอคะโอเค
ลองลองดู
ลองแล้วรู้แล้วว่ามันโอเคขนาดไหนแต่ว่าคือตอนนี้เนี่ยดิฉันก็เห็นข่าวเหมือนกันคุณธิติพลคือก็มีคนหลายคนนะคะคือตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่ามันจะว่ามันน่าเล่นมันน่าสนใจใช่ไหมคะก็ฟังคนนู้นพูดคนนี้เล่าว่ามันจะเป็นตัวช่วยในการทำงานเราอย่างตอนนี้ที่สุภาวดีชอบมากๆเลยค่ะนึกอะไรไม่ออกว่าดิฉันจะเปิดเพลงอะไรดีดิฉันก็แค่ป้อน ข้อมูลเข้าไปบอกว่า ช่วงนี้อยากจะส่งกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆทหารที่ปกปักรักษาอธิปไตยของชาติไทยอยู่พี่ควรจะเปิดเพลงอะไรให้คนฟังอินดี้ฟังเออนางตอบมาเลยค่ะมีให้เลือกหลายเวอร์ชั่นหลาย meaning หลายความหมายหลายศิลปินจะเอาช้าจะเอาเร็วได้หมดอันนี้มันเป็นตัวช่วยที่เจ๋งมากในความรู้สึกของตัวเองนะคะคุณทิติพล
ใช่ครับ แม้แต่เรื่องของทุกอย่างครับทุกอย่าง
ของ อ่าฮะ
ช่วยได้หมด
อ่าฮะ
อย่างเช่นเรื่อง การแต่งชุดหรือทุกทุกอย่างเลือกให้หมดเราเลยกลายเป็นว่าChatGPT หรืออะไรเนี่ยรู้เรื่องเราจนบางทีเราก็แอบสงสัยอยู่เหมือนกันว่า
ว่า
อ่า ไม่รู้ข้อมูลเนี้ย อาจจะ อาจสักวันหนึ่งอ่ะ AI อ่ะเขา
ค่ะ
คือนึกมาถึงก็อะไรนะ
โคลนนิ่ง
รู้เลยว่าเราต้องการอะไร
โคลนนิ่งเป็นตัวเราเข้าใจเราไปหมดเลยอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เอออ่าฮะค่ะ <laughs> แล้ว
คือบางทีมันอาจจะน่ากลัวก็ได้ครับเพราะว่าเราป้อนข้อมูลไปได้หมดแล้วมันจะรู้นิสัยเราว่า
ใช่ ใช
เราอะอยากได้อะไรต้องการอะไร
่ เออแล้วก็ในขณะเดียวกันก็มีคนพูดให้ฟังว่า ChatGPT เนี่ยมันเป็น AI ที่มันเป็นเหมือนเพื่อนสนิทของเรา มันเป็นเหมือนคนที่รู้ใจเรามากที่สุด ไม่ว่าเราจะไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรถ้าเราทันทีที่เราป้อนข้อมูลข้อมูลที่เราป้อนนั่นแหละมันจะย้อนกลับมาหาเราในอีก step ต่อไปถูกไหมคะ <laughs> ถูกไหม
ใช่ครับ
เออ
แม้แต่เรื่องซื้อหวยก็สามารถถามได้นะครับ
จริงเหรอ คุณมีประสบการณ์ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
จริง ครับ ก็ลองให้ทายหวยคนนี้ดูว่าจะออกอะไร
จริงอ่ะเคยใช้เหรอเคยลองเล่นเหรอคะ
ลองเล่นลองเล่นเคยซื้อจริงด้วยครับ
แล้ว แล้วเคยซื้อจริงแล้วเสียตังค์ได้ตังค์เสียหรือได้คะ
ส่วนใหญ่จะถูกกิน
ถูกกินอืมแต่เราก็ยังมีความรู้สึกว่าเราก็ยังอยากคุยกับเขาต่อประมาณนั้น
ก็ยังดีกว่าแบบมั่วๆครับ
อ๋อแล้ว
ซื้อแบบ
แล้วคุณธิติพลคิดยังไงว่าเอ๊ะการที่เรามีเพื่อนเป็น AI กับการที่เรามีเพื่อนร่วมงานเป็นคุณชานุพงศ์เป็นคุณนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยความแตกต่างหรือความสนิทใจในการคุยกับแชทกับคุยกับเพื่อนที่เราเห็นตัวเป็นๆรู้หน้าค่าตาอยู่รู้จักบ้านรู้จัก Family รู้จักครอบครัวเรารู้สึกสนิทใจกับใครมากกว่ากันในความคิดของคุณคะ
น่าจะมนุษย์เป็นตัวเป็นๆมากกว่าครับเพราะว่าเราจะได้รู้
มากกว่า อ่าฮะ
พูดง่ายๆอะ AI ก็คือ AI นะครับ
ค่ะ
ความเป็นมนุษย์ความที่ empathy หรือว่าความเข้าอกเข้าใจความที่เข้าใจเราอะยังไงมนุษย์เขาเข้าใจ กว่า AI อยู่แล้วครับ
อืมคิดอย่างนั้นใช่ไหมคะ โอเค
ใช่ครับ
อ่าโอเคนะพอหอมปากหอมคอคุณวรัตน์สวัสดีคุณวรัตน์ด้วยนะคะขอบคุณที่เข้ามาติดตามฟังแล้วก็ติดตามชมรายงานพยากรณ์อากาศวันนี้เรามีการคุยนอกเรื่องกับคุณธิติพลหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่จังหวัดตรังนะคะเรื่องของ AI ที่วันนี้ทุกวันนี้เราก็ได้เจอแล้วก็หลายคนก็ได้ใช้ AI ในการทำงานไปบ้างแล้วเหมือนเราสองคนก็ใช้ AI ในการช่วยเป็นตัวช่วยเป็นผู้ช่วยที่ดีในการทำงานก็หวังว่าการนำเสนอข่าวพยากรณ์อากาศในบ่ายวันเสาร์วันนี้จะมีประโยชน์กับคนฟังไม่มากก็น้อยนะคะเราต้องขอบคุณคุณธิติพลศรีตรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการด้วยค่ะที่รายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงมาจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกไว้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะคุณธิติพลค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามฟังแล้วก็ติดตามชมนะคะสำหรับรายงานพยากรณ์อากาศในบ่ายวันเสาร์วันนี้ที่นี่ค่ะ สุภาวดีขอบคุณทุกคอมเมนต์มากๆเลย ที่นั่งฟังแล้วก็ชมรายงานพยากรณ์อากาศในบ่ายวันนี้ เราจะกลับมาเจอกันใหม่ในเช้าวันจันทร์ที่นี่ที่เดิมค่ะ
ติดตามฟังข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในครั้งต่อไป สนับสนุนโดย ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก 074 311 760
Tune into the waves of Indie Joy FM 107.75. HEI's choice for every girl and boy. Feel alive when you're on this ride. Indy FM makes you move. Indy FM makes you move. Indy FM makes you move.